คำเตือนคำเตือนจากพศแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยนะคะ เกมนี้มีเนื้อหาที่รุนแรง ไม่เหมาะสมกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ น้องๆควรได้รับคำแนะนำจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ บอกเลยว่าเกมนี้มีเนื้อหาที่รุนแรงมาก ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยจ้า ฮัลโหล อันยอง สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับไอนะคะ YK Yearky นะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะทุกคนไอจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Halloween นะคะทุกคน เกมนี้ก็เป็นแบบเกมแนว Horror นะคะทุกคน ก็จะมีความแบบว่าน่ากลัวสยองขนลุกวาวซ่าอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่หน้าเกมนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเจ้าหนูน้อยนะคะ หนูน้อยกำลังนั่งดูทีวีนะคะทุกคน น่าจะเป็นเรื่อง Halloween ด้วยนะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าอยากรู้แล้วว่าในเกมเป็นยังไง จะสยองน่าขนลุกวาวซ่าหัวขนลุกอะไรขนาดนี้ไหมหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันในเกมเลยนะคะทุกคน ไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาใน นี่ที่ไหนห้องครัวหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นห้องครัวนะคะทุกคน ในห้องครัวมีประตูทางออก มีของใช้เครื่องครัวนะคะทุกคน แล้วก็มีเสียงโทรศัพท์ มีกุญแจ เก็บก่อนแล้วกัน กุญแจเนาะ มาดูซิในนี้มีอะไร เจอมาก็เจอกับไฟฉาย ไหนดูซิ เจ้าหนูน้อยคนนี้หนูน้อย หนูกำลังดูอะไรจ๊ะ กำลังนั่งดู Halloween อยู่นะคะทุกคนเฮ้ย ไหนดูซิ เจ๊ขอนั่งดูหน่อยนะจ๊ะ
เจ๊มาบังผมทำไมเนี่ย
อ๋อ คือแบบว่าเจ๊อยากจะดูแบบว่า Full HD อะไรประมาณนี้ แบบว่านั่งดูใกล้จอทีวีอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปรับโทรศัพท์ก่อนละกัน ใครก็ไม่รู้โทรมาตอนนี้ อายองฮาเซโย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เอ๋ ทำไมอะ มีแต่เสียงลมหายใจ เกิดอะไรขึ้นน่ะ โทรมาแล้วไม่พูด หายใจใส่โทรศัพท์ แบบนี้ต้องเป็นแบบว่าผู้ชายข้างบ้านที่แอบชอบเราแน่ๆค่ะทุกคน ต่อไปนะคะทุกคน เราก็จะไปส่งเจ้าหนูน้อยทอมมี่คนนี้นะคะ เข้านอนนะคะทุกคน ทอมมี่ลูกไปเข้านอน
โอ้กำลังดูทีวีสนุกสนุกเลยอะเจนี่ ไม่คุยด้วยแล้ว ไปแล้ว
อ๋อ วิ่งไปแล้วค่ะทุกคน มาเดี๋ยวเราตามดูซิว่าทิมมี่จะวิ่งไปไหน ทิมมี่ก็วิ่งแบบเข้าห้องตัวเองนะคะทุกคน อ้าว เราเข้าไปไม่ได้เหรอ อ๋อ เข้าได้แล้วค่ะทุกคน เจ้าทิมมี่นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นห้องของทิมมี่นะคะ โอ้ ดูท่านอน นอนเหมือนแบบว่าโกรธแม่อะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบของเล่นกระจุกกระจิกนะคะทุกคน แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีโปสเตอร์ Star Wars ใส่ชุดเหมือนกันเลยแฮะ โอเคปะ เดี๋ยวเราลงไปเคลียร์ด้านล่างอะไรก่อนนะคะทุกคน แล้วก็แบบเก็บห้องเก็บอะไรก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราปิดทีวีก่อนละกันเพื่อความประหยัดไฟนะคะ มันบอกว่าให้ปิดหน้าต่างใช่ไหม โอเค ปิดหน้าต่าง มีกุญแจด้วย เก็บมาก่อนเลยแล้วกัน กุญแจอันที่2อันที่3กับอันที่4ทำอะไรได้ ปิดหน้าต่าง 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 ปิดด้านบน ด้านบนยังไม่ปิด สามารถเก็บกระสุนปืนได้ค่ะทุกคน ดูก็รู้เลยว่าอาวุธน่าจะเป็นปืน อันนี้เปิดได้ไหม ห้องนี้เปิดไม่ได้ เอ๊ะ กุญแจ4นะ เปิดได้ไหม กุญแจเบอร์4เปิด เอาเปิดได้แล้วค่ะทุกคน ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ปิด แล้วก็เมื่อกี้เราเปิดห้องตรงนี้ได้นะคะทุกคน เราเข้าไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง มีกุญแจอันนึง แล้วก็มีสมุดนะคะทุกคนที่ว่าวางไว้ตรงนี้ น่าจะเป็นห้องแบบว่า เอามีกระสุนปืนอีกแล้ว น่าจะเป็นแบบว่าห้องทำงานของคุณพ่อคุณแม่ทิมมี่อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ตู้นี้สามารถหลบได้ใช่ไหม มีตู้ขนาดนี้คือต้องให้หลบอยู่แล้วล่ะค่ะทุกคน ไป เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างดูก่อนว่าปิดหน้าต่างครบยัง เอ้ย ใครมาเล่นประตู ฮัลโหล ใครมาเล่นประตูน่ะ สมศักดิ์ เธอจะมาหาฉันตอนดึกๆดื่นๆไม่ได้นะ ฉันกำลังดูหลานฉันอยู่อ่ะ เดี๋ยวรอเช้าก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปนัดเจอกันนะจ๊ะ มีกุญแจ กุญแจ เปิดหน้าบ้านได้ไหมอะ เปิดหน้าบ้าน กุญแจเปิดหน้าบ้านไม่ได้ เปิดไม่ได้ค่ะทุกคน กุญแจหน้าบ้านเปิดไม่ได้เนาะ ตอนนี้เรามีกุญแจเบอร์2กับเบอร์3 อุ้ย ผู้ชายใส่หน้ากากสีขาวไมเคิล จะมาแอบดูฉันแบบนี้ไม่ได้ปะ โรคจิตที่สุดเลย จะมาแอบดูฉันนี่ทำไมอ่ะ อุ้ยแหก ไฟดับ ตายแล้ว ไฟดับ ไม่นะทุกคน เราต้องไปหาพลังงาน แล้วเราจะไปหาเครื่องปั๊มไฟจากไหนอะ ใครเปิดประตู ใครเปิดประตู อุ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร หรือว่าเราต้องออกไปหลังบ้านอะใช่ไหม เปิดหลังบ้านได้ไหมอะ เปิดหลังบ้านไม่ได้ อันนี้ล่ะ กุญแจเบอร์3เปิดหลังบ้านได้ค่ะทุกคน ไม่กล้าออกไปอะปิดก่อนได้ไหมอะ คือไมเคิลอยู่หน้าบ้านอะ อุ้ยเสียงอะไร ว้าย ทอมมี่ลูก จะลงมาแบบนี้ไม่ได้ไหมอะ
พอดีว่าผมแบบกลัวครับผมก็เลยแบบลงมาหาเจ๊อะ
โอ้โห คือแบบเมื่อกี้แบบเสียงวิ่งแบบดังมากทุกคน ตอนแรกเราคิดว่าแบบไมเคิลจะวิ่งลงมาจับเราเลยหรือเปล่าเนี่ย ไปขึ้นไปนอนอยู่ด้านบนก่อนไปลูกทิมมี่ เดี๋ยวไปส่งทิมมี่ก่อนนะคะทุกคน ส่งทิมมี่เข้านอนก่อนแล้วเราเดี๋ยวจะไปเปิดเครื่องปั่นไฟหลังบ้านนะคะ ทุกคนน่าจะอยู่หลังบ้านแหละ เพราะในบ้านก็คงจะไม่มีแหละ เอาทิมมี่ไปไหนอะ เอาทิมมี่อยู่ในนี้ค่ะทุกคน ทิมมี่ซ่อนอยู่ในนี้ ให้ทิมมี่ซ่อนอยู่ในนี้ก่อนดีกว่า แล้วเราก็ไปเปิดไฟหลังบ้านก่อน เราต้องรีบไปอ่ะทุกคน เพราะว่าเราเปิดหลังบ้านทิ้งไว้เรากลัวแบบไมเคิลมันเข้าบ้านอ่ะ โอเค ออกไปหลังบ้าน โอ้โห บรรยากาศน่าขนลุกมากเลยค่ะทุกคน มืดอ่ะ มืดมาก อันนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ไม่มี อันนี้เป็นถังแก๊ส เอาตรงนี้ กุญแจนี่เปิดได้ โอเค คงไม่มีใครตามมาใช่ไหม ลงไปหน่อยละกัน ลงมาแล้วก็เจอกับถังน้ำมัน แล้วก็ เอ้ย เจอกุญแจ มีกล่องตรงนี้ เก็บ โอเค เก็บกุญแจได้ แล้วก็มีเป็นตู้เหรอ ฉันเลยต้องให้หลบแน่ๆ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ใช่ไหมที่เปิดไฟ โอเค เปิดไฟแล้วไปหาทิมมี่ก่อนแล้วกัน ไปไปไป อุ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ไมเคิลมันมา ทำไมปิดไฟฉาย ปิดไฟฉาย ปิดไฟฉาย กด control เพื่อควบคุมลมหายใจ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ออกไป อุ้ย อย่านะ อย่านะ อย่าเดินมาเปิดประตูนะ เอ้ย ออกไปสิ ออกไป ไป ไอ้ขีดด้านบนนี่คือขีดอะไรอะ ไป ไป ออกไป อย่ามาใกล้ฉัน ขึ้นไป นั่นล่ะ ไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนอยู่จากผู้ชาย ฮัลโหล ขึ้นไป ถ้าเราออกไปตัวนี้ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นเว้ยนางอยู่หลังนางเดินไปทุกคนนางกำลังเดินเข้าบ้าน ทำไงอะทิมมี่อยู่ในบ้านอะทำไงดีอะแต่ว่านางเดินช้ามากเลยไมเคิลเธอจะเข้าบ้านฉันเหรอค่ะไมเคิลตายแล้วโอเคค่ะอุ้ยไมเคิลเข้าบ้าน ไมเคิลเข้าบ้านเราทุกคนทำไงดีเข้าไปไหนแล้วล่ะ อุ้ยอยู่ในบ้านอยู่กลางบ้านเลยแล้วจะเข้ากันไปยังไงทุกคนทิมมี่อยู่ด้านบนนะทำไงดีอุ้ยถือมีดด้วย อย่านะไมเคิล ไมเคิลไมเคิล ทุกคนทำไงดีอะไมเคิลอยู่ในบ้านเราอะโอเคนางหันหลังอยู่ค่อยย่องขึ้นไปบนบ้านค่อยย่องขึ้นไป ห้องไหนยังไม่เปิดประตูห้องไหนห้องนี้ไหม เปิดประตูห้องนี้เปิดไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว นางขึ้นมาด้านบนเปิดบ้านได้เปิด เข้าตู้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  ทุกคนตอนนี้คือเราไม่รู้ว่านางจับประตูแล้วอะไม่ใช่ว่าเข้าห้องทิมมี่นะเราต้องหาของที่อยู่ในนี้ในนี้มีอะไรโอ้ยนี่ไง มีปืนแฮ่เสร็จฉันแป๊บหนึ่งนะขอเข้าไปในนี้ก่อนกลัวเหลือเกินแป๊บหนึ่งนะทุกคนไมเคิลอยู่ไหนมาเดี๋ยวนี้ แกเข้ามาในบ้านฉันทำไมไอ้โรคจิตไอ้ผู้ชายร่างโตแต่ว่านางออกไปด้านนอกปิดประตูก่อนโอเค นี่มีกระสุนปืนตรงนี้ โอเคเก็บมาตอนนี้ไมเคิลอยู่ด้านนอกนะคะทุกคนโถ ไม่ได้นะหรือว่าอาจจะเป็นสมศักดิ์แบบใส่ชุดไมเคิลมาเซอร์ไพรส์ฉันอะไรประมาณนี้ทุกคนไม่ใช่หรอกแบบเนี้ยถือมีดมาขนาดนี้คงไม่ใช่แล้วล่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ไมเคิลอยู่ด้านนอกเราจะออกไปจัดการนางนะคะทุกคน ไอ้ตาบ้าที่ไหนเดินมาเข้าบ้านเราเนี่ยไม่รู้อ่ะทุกคนอยู่ไหนไมเคิลมานี่ เดินเข้ามาแล้วใช่ไหมนี่ยิงไปเลยจ้าหนึ่งกลุ่มมาเข้ามาหาฉันเลยมานี่ไปโอ้โหเลือดสาดไปอุ้ยมันทำไมตายยากจังเลยอ่ะ อย่าเข้ามานะไมเคิลแกจะมาทำร้ายฉันกับทอมมี่ใช่ไหมเอ้า ตุยยังหรือยังไม่ตุย กลัวเหลือเกินอุ้ยมันลุกได้อยู่
Surprise, motherfucker.
มันลุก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 เฮ้ยตายแล้วตายแล้วมา เดี๋ยวหัวมันอยู่ไหนอุ้ยนี่อย่าเข้ามานะ ไม่อย่าเข้ามา มันอีสิ ร่างโตเหลือเกินร่างโตอุ้ยติดประตูติดประตูว้ายว้ายติดประตูติดประตูไม่มานี่นี่เว้ยมันเดินตะเพแล้วค่ะทุกคน อุ้ยนี่ ตุยยัง ตุยยังไม่รู้ตุยไม่ตุยไม่รู้ เตรียมตัวเข้าบ้านก่อนกลัวฮัลโหลอ้าวเราจัดการไมเคิลเลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะทุกคนเราสามารถจัดการเจ้าไมเคิลได้แล้วคือแบบนางตุยแล้วอุ้ยดีนะเราไม่โดนนางฟันอะแล้วก็ตอนนี้ทอมมี่เราก็ปลอดภัยแล้วค่ะทุกคน ฉันต้องไปแจ้งตำรวจมาจับ ไอ้เจ้าหมอนี่ตายแล้ว ก็ตามในเกมเลยนะคะทุกคนเราเป็นพี่เลี้ยงของทอมมี่นะคะทุกคนที่อยู่ในบ้านแบบกำลังนั่งดูหนัง Halloween อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแต่จู่ๆก็คืออยู่ดีๆเจ้าไมเคิลนะคะทุกคนก็เข้ามาในบ้านเราเพื่อที่จะมาทำร้ายทอมมี่กับเรานะคะทุกคนแต่น่าเสียดายที่ว่าเจ้าไมเคิลนะคะแพ้เราเพราะว่าเรามีปืนนะคะเราก็จัดการเจ้าไมเคิลนี้ได้ถือว่าเป็นเกมที่แบบว่าลุ้นอยู่นะทุกคนแบบว่ามันเดินมาอย่างเงี้ยแล้วเราเข้ามาหลบในตู้คือแบบมันก็ลุ้นอยู่นะเพราะว่าแบบมันต้องควบคุมแบบเสียงลมหายใจตัวเองอะไรประมาณเนี้ยทุกคน ก็ถือว่าทำออกมาดีอยู่นะคะทุกคนโอเค โอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอขอตัวลาไปก่อนขอตัวย้ายบ้านก่อนนะคะทุกคนแล้วก็จะต้องแจ้งตำรวจเพื่อมาจับเจ้าไมเคิลนี้ไปนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไอขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า